ฉลอมราชากุ้งจากอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก วงวิจารณ์จากอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก เกมการแข่งขันวันนี้ครับผม ในความคิดของผมนะครับ รายการนี้เราผ่านมาตอนนี้ 60% นะครับเหลืออีก 40% เท่านั้นที่เรานะครับ นั่งอยู่กับพวกเราตั้งแต่เช้านะครับ เราให้เกมการแข่งขันนั้นจบนะครับอย่าง smooth สมบูรณ์แบบ จบกันอย่างสวยงามนะครับแล้วก็ครั้งหน้าต้องมีครั้งที่2ครับถ้าจบแบบสวยงาม จริงๆแล้วเนี่ยเสี่ยแจ็คนี่จะจัดปีหนึ่ง2 ครั้งด้วยซ้ำไปนะครับที่คุยกันเมื่อคืนเนี่ยต้นปีกับปลายปี นะครับก็ตอนนี้ทีมงานของเสี่ยแจ็คก็ได้รู้รายละเอียดนะครับทุกอย่างแล้วว่าค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างครับพี่น้อง <laughs> ทุกอย่างชี้แจงกันแบบ 100% ครับ บางคนบอกว่าป้ายค่าสนามเยอะขนาดนั้นไม่มีกำไรเหรอถามเสี่ยแจ็คที เราไม่ได้เก็บเงินสปอนเซอร์เยอะนะครับ แล้วแต่ท่านจะให้นะครับเราไม่ได้ไปกำหนด นะครับท่านออกค่าป้ายแล้วก็ท่านสนับสนุน500 300 1,000 800เรารับหมดครับขอให้เป็นเงินสนับสนุนที่ท่านนะครับยินดีมอบให้กับพวกเรานะครับท่านไหนที่ให้มากนะครับเราก็ขอพระทัยและขอพระคุณกราบแทบตักยกมือสองข้างกราบท่วมหัวครับ มาดูกันต่อครับฉลอมราชากุ้งยกมาตรงกลางสนามบอลยังได้อยู่ที่ฉลอมที่ตู้หมายเลข18เพชรมา 1-2 ที่ด้านหลังของวงวิจารณ์ FC เตะยกโยนมายังอยู่ที่ผู้เล่นของฉลอมราชากุ้ง ฉลอมราชากุ้งเนี่ยบอกเลยว่ารายการเนี่ยหมายมั่นปั้นมือที่จะหยิบถ้วยหนึ่งใบครับ หลังจากอกหักกันมาในการแข่งขันอยู่ 23 ปีครับ ในการพลาดท่านะครับตกรอบรองชนะเลิศครับในการแพ้จุดโทษครับ วันนี้เดี๋ยวหลังจากจบการแข่งขันนะเดี๋ยวผมจะให้เสี่ยแจ็คได้พูดถึงความรู้สึกของการแข่งขันวันนี้หน่อยเมื่อคืนนี้ ครับเสี่ยแจ็คผมไม่รู้นะว่าร้านมาลองบาร์อยู่ตรงไหนผมไม่รู้นะ ผมขี่ไปเรื่อยขี่ไปเรื่อยอ้าวเอ้ยนี่มันผู้สนับสนุนเรานี่หว่า พูดคุยกันนะ ตี 4:30เมื่อคืนนี้มาลองบาร์ <laughs> บรรยากาศใช้ได้นะครับก็ขอเชิญชวนนะครับร้านอาหารนั่งดื่มนั่งทานอาหารที่ชิลนะครับร้านอาหารสไตล์ครอบครัวนะครับจัดร้านได้แบบคลาสสิกมากเลยครับนั่งชมบรรยากาศฟังเพลงยุค 90 ยุค 80 นะ แล้วถ้าวันไหนวันหนึ่งที่เจ้าของร้านอารมณ์ดีๆก็จะมาเล่นกีตาร์ให้เราฟัง ก็บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับรสชาติของกับข้าวนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เมื่อคืนนี้ก็กะว่าจะไปพูดคุยนะครับงานนิดนึงกับ ผู้จัดการต่อย ขี่มอเตอร์ไซค์ไปสักไกลเลย
กูจะดูในสนามไหม
รออะไร เอาไอ้บอลอยู่ไหนพี่น้อง บอลโตออกมาที่เจ้าจิ้นครับโดนแย่ด้วยกันมาได้ระวังกันด้วยนะครับโอเค เตะตรงนี้ยังทัดผู้เล่นของวงวิจารณ์ครับยังอยู่ที่โจโจ้บายออฟฟี่ บอลมาที่ผู้เล่นของ หลอมราชากุ้งเป็นบอลเตะมุมครับบอลทัดเอาไว้ สำหรับถ้วยนะครับ เราได้รับการสนับสนุนนะครับจาก ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหญ่ ท่านอัครพงษ์ใจยง เรียบร้อย1-0ฉลอมราชากุ้งขึ้นนำวงวิจารณ์ FC
เยี่ยมมากเลยนั้นเลย
นะครับถ้วยทุกรางวัลนะครับได้รับการสนับสนุนจากท่านนายกนะครับ แล้วก็อีก3รางวัลพิเศษนะครับ คู่พิเศษของ ฟุตบอล VIP นะครับการสนับสนุนจากบอสหนุ่มเพื่อน51ครับสนับสนุนนะครับถ้วยมา3ใบ นะครับเป็นถ้วยรางวัลของอาวุโส VIP 2ใบแล้วก็ตำแหน่งดาวซันโว1ใบครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ร่วมกันสนับสนุนวงการกีฬาของจังหวัดนครนายกนะครับให้ ได้เดินนะครับไปสู่นะครับฝั่งฝันที่พวกเรานะครับอยากเห็นนะครับ ก็อีกรายการหลายๆรายการนะครับที่หลังจากจบรายการนี้นะครับก็มีรายการของสตรีทฟุตซอลนะครับที่ ท่าแหนะครับ แล้วก็ สตรีทฟุตซอลที่ศรีจุฬา แล้วก็ฟุตซอลโอเพ่นนะฟุตซอลโอเพ่นที่เกาะกา นะครับชนะเลิศรับ 30,000 บาทครับ ในช่วงของก่อนวันสงกรานต์ 10 11 12 13 14 15หรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเต็มแล้วมั้งครับเพราะว่าล่าสุดที่รายการเบญจภาสนี่รู้สึกว่าเหลืออยู่4ทีม5ทีมนะครับ ก็มีไปสมัครอยากเบญจภาสก็หลายทีมอยู่นะครับ บอลยังอยู่ที่ตรงกลางสนามของวงวิจารณ์ครับจะบอลยกบอลมาทางซ้าย บอลมันแรงออกไป บอลยังอยู่ที่บอลทุ่มของฉลอมราชากุ้ง ออกมาที่วงวิจารณ์ทางฝั่งขวาครับบอลยังย้อนหลังเพื่อนนะครับเซตกันใหม่บางวานออกมาด้านหลัง บอลออกไปที่ทางฝั่งขวาของวงวิจารณ์ วงวิจารณ์ได้บอลเลาะริมเส้นตรงนี้ก็โดนบังทางวิ่งก็หลุดออกหลังไปครับเป็นบอลตั้งเตะจากลูกสาวโตของฉลอมราชากุ้ง ผู้ชนะในคู่นี้นะครับในคู่ที่2เนี่ยจะไปพบผู้ชนะในคู่สุดท้ายระหว่างเล็กซ่ากับเบญจมาพร
พี่เอฟใจเย็นๆยากไปยากไปเฮ้ย ไปเร็ว ไปขวา
ในสายนี้ครับถือว่า นะครับวางสายได้ดีเลยครับโอ้โหทีมใหญ่ตัดกันเองครับในรอบรองชนะเลิศ บอลยังอยู่ที่ของวงวิจารณ์ครับบังวานเซตบอลด้านหลัง เกมยังเซตออกมาทางฝั่งซ้ายของวงวิจารณ์ FC เลาะขนาดเส้นมาที่ ธนะเจ้าจิ้น เสียบอลมาที่ผู้เล่นของฉลอมราชากุ้ง ปั๊มบอลกันก็จะเป็นบอลของฉลอม บอลทุ่มของฉลอมราชากุ้งครับทางฝั่งขวา ครึ่งหลังก็จะเป็นฉลอมราชากุ้งครับเป็นฝ่ายกลับตะเข็บเสื้อนะครับวงวิจารณ์ก็จะกลับเสื้อคืนนะครับ เวลาการแข่งขัน1 นาทีครับ ในการแข่งขันครึ่งเวลาแรก บอลอยู่ที่โจโจ้ ออกมาทางฝั่งซ้ายของวงวิจารณ์นะครับขี่ลูกนี้ก็หลุดออกข้างไป ก็รายการนี้ก็ถือว่านะครับ พวกเรานะครับพี่น้องในจังหวัดนครนายกทุกๆคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนะครับกับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ครับ อาจจะมีสิ่งติดขัดบกพร่องอะไรไป นะครับทีมงานพวกเราก็น้อมรับนะครับน้อมรับคำติชมนะครับก็ ติเพื่อก่อครับ นะครับเรายอมรับทุกๆอย่างนะครับอันไหนที่ไม่ดีเราก็รับไว้ นะครับอันไหนที่ดีแล้วเราก็ทำกันต่อไปนะครับ เราไม่สามารถแก้ตัวได้นะครับ บอลอยู่ที่ผู้เล่นของวงวิจารณ์ตรงกลางสนามยังได้บอลอยู่ที่วงวิจารณ์เลาะตัดเข้าด้านในปั๊มบอลกันมาเสียบอลคืนมาที่ฉลอมราชากุ้งฉลอมโต้กลับขึ้นมา 2-1 ด้านบนตลอดแล้วใต้ขวา แล้ว หลุดออกหลังไป หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนักกีฬาพักดื่มน้ำสักครู่เดียว มาชมเกมการแข่งขันกันต่อครับ ถึงเวลาหลังครับ วงวิจารณ์ก็ตามอยู่ตรงเดียวครับลูกเดียวครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โอเคครับวงวิจารณ์ก็กลับเสื้อคืนครับเป็นฉลอมราชากุ้งครับกลับตะเข็บเสื้อ ยิงไก่ลูกนี้อ้าวผู้รักษาประตูมาบอลเป็นฮุกครับลูกนี้ บอลเตะสกัดขึ้นมาด้านบนครับหลุดไปถึงผู้รักษาประตูของวงวิจารณ์เอฟซีหม่งสกัดมาที่ทัศลันเตะลูกนี้ยกขึ้นมาด้านบน นักกีฬาคู่ต่อไปนะครับก็แต่งตัวรอเลยนะครับส.บุรพาพบธีระฟาร์มครับ บอลยังอยู่ที่ผู้เล่นของฉลองราชากุ้ง ก็ยังเหลือการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศอีก2คู่นะครับ ตอนนี้รอบน็อกนี่มันก็หมดไปเรื่อยครับเวลารอบน็อกนี่มันเริ่มเร็วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวบอลเปียโตจีนก็มาแล้วครับเนี่ยโอ้โห มาจ่ายเงินเหรอ
หน้าบอลหน่อยพี่หน้าบอลหน้าบอล เอาไวๆ เดิน อย่าเดินจาน
ว้าวโอเคครับขอบคุณมากครับ นี่ครับเสี่ยบอลเปียกโต๊ะจีนครับมาจ่ายเงินเฮ้ยคนที่เท่าไหร่20เท่าไหร่ โอ้นี่ก็สั่งเสื้อเยอะเหมือนกันนะเปียกโต๊ะจีนนะไปแจกลูกน้องครับนี่ครับเด็กเสิร์ฟโต๊ะจีนยังใส่เสื้อคอมพาร์ตเลยที่ดูแล้วกันไม่ธรรมดา คอมพาร์ตกำลังระบาดครับนครนายกตอนนี้ ก็ เราก็อยู่เคียงข้างกันนะครับ ล่าสุดก็นะครับเข้าไปให้การสนับสนุนนะครับฟุตบอล VIP นะครับของจังหวัดนครนายกนะครับ ก็สนับสนุนเสื้อแข่งขันนะครับ85 ตัวนะครับ85 ชุดนะครับ ที่จะใช้การแข่งขันในปีนี้ครับฟุตบอลลีกอาวุโสภาคตะวันออกครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับ ในหมู่บ้านใดนะครับที่มีสนามกีฬาแข่งขันฟุตซอลและตอนนี้ผมดูไปแล้ว2สนามนะครับที่ ได้นำเสนอนะครับบริษัทไป นะครับผมอยากได้อีก2สนามครับตอนนี้มี2สนามแล้วในใจ นะครับอยากได้อีก2สนามครับ นะครับที่แบรนด์ผลิตภัณฑ์เพื่อกีฬากิมลายคอมพาร์ทนะครับจะมีกิจกรรมนะครับคืนกำไรสู่สังคม นะครับอาจจะเป็นการซื้อตะข่าย ไต่ประตูฟุตบอลนะครับแล้วก็ตะข่ายการฟุตบอล หรือว่าทาสีตีเส้นสนาม นะครับก็อยากได้อีก2สนามนะครับสนามที่ผมอยากได้คือ1สนามต้องเรียบร้อยครับเบาชนเสา แล้วก็ตั้งทีมกำลังไป
ว่าแล้ว
แต่สนามที่จะผ่านเกณฑ์มาตรฐานคือ1สนามนั้นต้องมีการใช้งานนะครับของประชาชนทุกวัน นะครับ ตอนนี้ก็เลือกมาแล้ว2สนามครับอยู่ในใจ ตอนนี้งบจากบริษัทก็ผ่านเรียบร้อยครับรอวันที่จะนะครับลงมาจัดกิจกรรมนะครับ มาดูบอลกันต่อครับบอลบิดออกมาแล้วไปซ้ายเอาชนเสาตั้งที่คานครับมงเที่ยออกเขาชนเสาครับโอ้โห มา สองเสาหนึ่งคานแล้วก็หนึ่งบัตรซบ
มาเล่นริมเส้น
หลังจากจบรายการนี้ครับไปเจอได้ทีรายการบังๆครับบ้านเสียบอลตกเพื่อโต๊ะจีนเอาตั้งทีเถอะรอนานแล้ว แหมที่บ้านเจบอลนี่น่าจัดนะครับบรรยากาศทางโน้นครับ เกมคู่นี้ก็ยังอยู่ที่ตรงเดียวครับตรงเดียวครับขอตรงเดียวเท่านั้นครับวงวิจารณ์ สันติครับ เดินผู้เล่นลูกเตะมุมสันติโยกมาแล้วก็มงตาออกมายังอยู่ที่ผู้รักษาประตูของ วงวิจารณ์ FC ครับ เกมยังอยู่ที่ตรงกลางสนามของฉลองราชากุ้งครับนำอยู่1-1ลูกครับ สัญญาณต้องหวีดมาครับ นี่รวมเหล่ากองช่างอบจสระบุรีป่ะเนี่ย เจอกันนานแล้ว ตอนนี้ก็ไปอยู่จังหวัดใหญ่กันหมดแล้ว บอลอยู่ที่ลูกตั้งเตะจากลูกสาวตูของวงวิจารณ์เอฟซีครับเริ่มเล่นจากด้านหลังมา ออกมาที่โจแล้วก็โจโจ้ โจโจ้ออกมาที่ทัศลัน แล้วก็เตะขวา แล้วยังเลยมองไม่เห็นครับโอ้โห มาดูกันต่อครับชุดนี้ของ ฉลอมราชากุ้งจะ อยู่หรือเปล่าครับลูกเดียว นำอยู่1-0 1-0ลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ลูกกลมๆไปดูข้างใน ออกซ้ายออกขวา ตรงตะข่ายทางไหนก็ได้ยินเสียงเชียร์ทางนั้นครับพี่น้อง รอบ8ทีมสุดท้ายครับผู้ชนะที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับมีถ้วยแล้ว1ใบ มีค่าน้ำมันกลับบ้านแล้ว 1,000 จะเอา 10,000 หรือจะเอา 1,000 เลือกเอารอบรองโอ้โหต่างกัน10 เท่าเลยระวังระวังระวังโอเคผู้ตัดสินดีมากปกป้องนักกีฬาหัวเดินกันแตก โอ้ต่อไปนี้ของผู้ตัดสินสุดยอด บอลไปที่ทัศลานออกมาทางฝั่งขวาบิดขึ้นมาแล้วก็จับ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 เฮ้ย มีโยกมีโยกโอ้โห เห็นยังอยู่ที่ทางวงวิจารณ์ครับที่โจโจ้มาฟี่ โจแล้วก็โจโจ้ออกมาด้านในที่หมายเลข8ที่โจจิวออกมาที่โจจินจินจิวแล้วก็บอลมาที่บอลลาบลอ เตะออกตามมาเอาสันติ บอลมันตกแล้วมันก็เด้งข้ามขาออกไป สำหรับการเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับออกจุดเดียวเข้าจุดเดียว
ดูก่อนวิ่งตรงไปเลย
บิ๊กไปเล่นฝั่งนู้น
บอลตัดขึ้นมาทางฉลอมราชากุ้งมาที่วงวิจารตัดไปทางฝั่งซ้ายวงวิจารตัดแล้วก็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 โอ้ยแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ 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 แล้วก็โอ้ตายโอ้โห บอลยังอยู่ที่วงวิจารยกออกมาทีแล้วก็ โอ้ โอ้ย ตามด้วยเบอร์เป็น1-1ครับแม่โอเคครับเวลาการแข่งขัน2 นาทีโอ้ย ลวงท้ายเกมอีกแล้วชาหลอม เฮ้ย โอ้โห6 ดาบนาทีครับแม่ ดาบที่7หายต่อมโอ้โห บอลยังอยู่ที่ฉลอมเร็ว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  เร็ว เอาละช่วงท้ายเกม2 นาทีสุดท้ายจะเป็นของใครครับแม่ บอลเป็นบอลเริ่มเล่นจากมุมธงของฉลอมราชากุ้งในฝั่งซ้าย ฉลอมเป็นลูกตั้งเตะจากมุมธง เฉือนหลอมมองแล้วก็โยกลูกนี้เข้าหัวไปแล้วก็ ยังอยู่มองลูกนี้หลุดออกหลังไป วงวิจารณ์เร็ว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  เร็ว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  วงวิจารณ์เอ๋ย จะจบในเกมหรือจะต้องไปที่ศาลไข่ฟง เรื่องประหารหัวสุนัข ผู้สาโตเตะขึ้นมาด้านบนฝั่งซ้ายเก็บบอลลงมาที่วงวิจารณ์ที่เจ้าจิ้นกับคู่หูพี่น้องพลิกมาด้านกลางตรงกลางสนามที่ตระกูลวงวิจารณ์ พลิกมาใต้ขวายังอยู่ ครับตลาดเปิดออกมาแล้วก็ขวาออกมาวงวิจารณ์ผู้สาโตออกมาแล้วบังปล่อยออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะจากผู้สาโตห่วงทดเวลาว่าเตียผู้ติดอมลงวีแล้วก็ยกมือซ้ายสับมือขวาสัญญาณวีเป็ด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 หมดเวลาการแข่งขันครับต้องตัดสินกันที่ศาลไข่ฟง เรื่องประหารหัว สุนัข กับการทีมผู้สินครับ โอ้ขอต้อนรับดีเจตุ้ยครับดีเจตุ้ยหอมๆครับมา โอ้ยไม่เล่นเหรอไม่เล่นเหรอใส่รองเท้าดิใส่รองเท้าดิ ขายเบียร์ได้กี่ป๋องแล้วเนี่ย ขายเบียร์ได้ทักแพ็คเองเนี่ย โอ้ กว่าจะกินกันก็ กินหมดก่อนแล้วคุณต่อยไปไหน ไปกินคองแล้วมั้ง ไม่ไปเหรอ สามคนครับ
สามคนสามคนไปเลยไปเลย
รอบนี้เรายิง3 คนครับเหมือนเดิมครับใครก็ได้ที่อยู่ในทีม ได้หมดครับแต่ต้องวนนะครับไม่ซ้ำ มาดูครับ คนที่จะตัดสินได้คือเปาวุฒิจิ้นเท่านั้นครับที่จะเป็นคนโดนไม้แล้วสับประหารครับ
ได้เลยกลับได้เลย
ผู้ที่จะยิงก่อนได้แก่ทีมผู้เล่นของฉลองราชากุ้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วจะเป็นผู้สาวตัวจะเป็นผู้สังหารมาแล้วทีเด็ดฉลอม หันหน้ามาดูหน่อยดิหันหน้ามาดูหน่อยดิราศีได้เหรอวะไอ้อาม ชม กูว่าแล้วแม่เกือบไปอามพึ่ง1-0เนี่ยยิงกลางประตูเลยรอบนี้ครั้งที่แล้วมันยิงออกข้าง คนที่หนึ่งครับยิงเพื่อตามที่เสมอครับ ธัญเทพ ใช่ป่ะ โจโจ้จง เรียบร้อยครับตามตีเสมอเป็น1-1สมันก็เสมอกันครับเถินครับคนที่สองไปครับ คุณคิดว่าแน่ คุณคิดว่าเจ๋ง คุณคิดว่าคุณดีที่สุดในค่ำคืนของวันนี้คุณไปครับคุณยิงเข้าเพื่อนดีใจ คุณยิงติดเซฟยิงออกเพื่อนแม่งด่าทิพหาย ชม คุณยิงจุดโทษเนี่ยมีอย่างเดียวครับ ชมครับคนที่สองยิงเพื่อขึ้นนำยิงเพื่อกดดัน ชม แล้วแหละเกือบปีเซฟนี่ยังอยู่นี่2-1ฉลองราชาคง มาดูครับโอ้ยแกเดินมาด้วยความสบายใจโอ้โหกูเกือบไป เกือบเป็นเทพีแห่งโชคโชคอับ <laughs> มาครับหมายเลข10ครับ จิ้นลบลอ ชม ยิงเพื่อตามตีเสมอครับ คนที่สอง แล้วก็ตามตีเสมอเป็น2-2ครับคนที่3คนสุดท้ายครับเชิญครับหมายเลขที่16ไปด้วยความมั่นใจ ไปด้วยสีหน้าความเป็นเพชรฆาตหน้าหยกหมายเลข26ฉลอมราชากุ้งเดินไปแล้วไม่ต้องหันกลับมา ยิงเข้าเพื่อขึ้นนำยิงเข้าเพื่อกดดัน ยิงเข้าเพื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และไปลุ้นคนสุดท้ายของวงวิจารณ์ FC ชม ขึ้นนำเป็น3-2ครับเชิญครับผู้วิจารณ์คนสุดท้ายครับยิงเพื่ออยู่ต่อในเกมครับ ยิงไม่เข้า bye bye さよならเจอกันปีหน้านะจ๊ะพี่น้อง มาแล้วครับเจ้าบอลลบลอครับซ้ายหนักๆซ้ายเน้นๆครับมาดู ชม
เชื่อผม
เลยครับก็ขอแสดงความยินดีกับฉลองราชากุ้งครับเอาชนะจุดโทษทีมวงวิจารณ์เอฟซีไปด้วยสกอร์3-2ครับก็ฉลองราชากุ้ง